สวัสดีครับช่างเดช ชาแนลครับ วันนี้บรรยากาศร้อนพี่น้อง เดี๋ยวสิลงเล่นน้ำ เปิดน้ำใส่สาน้อยไว้แล้วพี่น้อง มันฮ้อนฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เล่นสงกรานต์ก่อนเลย ไป ลงเล่นน้ำพี่น้อง เฮ้ย เย็นชุ่ย
ลงกัน
มีหยังบ่ล่ะ เอ้ย อากาศมันฮ้อนพี่น้อง อากาศมันฮ้อน อยู่ไสก็บ่ดี ฮ้อนครับอีหลี โอ้ เล่นน้ำเลยพี่น้อง เออ เย็นนะบัด เย็นช่วยๆ แล้วบัดนี้ เย็นช่วยๆ ครับ มาพี่น้องมาเล่นน้ำ โอ้ เย็นบาดเปียกหมดแล้ว โอ้ย ทำไมมันเจ็บ ซื้อน้ำแข็งมาลงเนาะ มันบ่เย็นปานใดวะ เป็นก่อนสงกรานต์พี่น้อง อากาศมันร้อน เป็นก่อนสงกรานต์เลย เอ้ย สดชื่นสดชื่น นั่น นี่ เขาสิว่าเขาเป็นบ่ายเด้เนาะ <laughs> บ้าก็สร้างว่าฮ้อน ฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อนคักอี เดี๋ยวแนวน้ำมาใส่อั่น สาหน่อย ตามก็สิเปิดใส่บ่ทันได้เต็มอยู่ เออ บ่ทันได้เต็มพี่น้องมันเต็มก็สิเอาน้ำแข็งมาลงอีกบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเรียนน้ำนำกัน อากาศร้อนครับอยู่บ้านอยู่ซองโอ้ยจักสิไปไส เปิดแอร์กับเปลืองไฟ เปิดน้ำก็สิเปลืองค่าน้ำอีกอะเนาะ <laughs> โอ้ย จ้างมันเถอะ ขนาดนั้นฮอดสงกรานต์เลยนี่ โอ้ยแดดแบบมันอบอ้าวพี่น้องไง เอา ทีมงานบ่ค่อยได้ลงพี่น้องทีมงานถ้าลงรอน้ำเต็มอยู่ เดี๋ยวมีทีมงานลงน้ำอยู่เด้อ เขาเฮ็ดหยังกันเนาะบัดเนาะ พากันเฮ็ดหยังกันเนาะลุ่มลำลำบัดนี้
ตำบักหุ่งค่ะ
อุ้ย
เอายกมาเนี่ยไอ้นั่นขวดเนี่ย
บรรยากาศร้อนๆอยู่ริมสระพี่น้องเด้อตำบักหุ่ง
ริมชายหาดแล้ว
โอ้ยเพิ่งปลาแดกพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ปลาแดกแซ่บๆเด้อปลาแดก บ่เค็มแม่พี่น้อง
อย่าลงมือกันเด้อ
โอ้ข้าวปุ้นแต่แซ่บเด้อ
ติดละ ตัวหน่อยแซ่บอีหลี
ปลาแดกแซ่บ
หมูบดโตเลยอ่ะ
คือบ่เอาปลาส้มคือบ่เอาปลาส้มมาสีกใส่วะ เออว่าส้มปลาส้มปลามี
เอาไว้ใส่
อังแปงอังไปเอาส้มปลามาสีกกินกับตำบักหุ่งแซ่บเด้อ
น้ำ มันสิไว้นั่นน้ำตาล
พี่น้องบรรยากาศ หน้าฮ้อนพี่น้องฮ้อนคักหลาย พากัน จักสิเฮ็ดหยัง อยู่เฮือนซื่อๆ
นั่นอยู่มันเป็นอันนี้
ตำบักหุ่งกินตัวบัด
มีแต่กินกับนอน
เออ คนสิจ่อยไปหน้า
ไปดูดิ น้ำ
ปลาอย่ากินหลายเด้อสิใหญ่
คนสวย
อย่ากินหลายเด้อมันสิใหญ่
คนสวยของช่อง
โอ้คืออาปากสูงแต่บาดโอ้ยเนาะ เอาไม้กันหนามึงหันกล้องบ่เห็น
เออมันนึกว่าส่งดีบอกตามอ่ะ
โอ้ยสวรรค์ผู้นอนถ่ายคลิป คือสบายครับแกถ่ายคลิปเกี่ยวนี่ไหม
ถ่ายคลิปริมน้ำ
ไปเฮ็ดจังซี่ นี่
มาทุกวัน
ทุกวันเฮ้ย ข่อยว่าข่อยก็นึกว่าเราสิบ่สีปลาแดก
นอนถ่ายคลิปพร้อมเลยนี่หนองสาเลยพี่น้องเย็นเย็น อากาศมันร้อนหลายให้ไปทั่วประเทศแล้วครับ
เขาจะกินอะไรเนาะ
คน กลางสาเฮาก็ได้
อ่ะแกลงไปคลุกใส่กันของข่อยมันบ่หวาน
มาสิมา
เอาไปแดกเจ้าไปใส่ตัวหนึ่ง
ขอบคุณเฮาบ่เท่านั้นบ่ นี่เฮ็ดแข่งบ่
เอาตัวใหญ่เจ้าไปใส่เอ๊ะตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เรื่องนี้แค่
เอาลงไปได้หลายไปได้หลาย เอาแต่บักเอาแต่ตำปลาแดกไม่น้อยเดียวกับตำกับเส้นหุ้งนะ
ได้สิไปซื้อทางสาย ไม่เห็นกับพุ่งหน่อยเดี๋ยวบ่ใส่มาบอกปลาตอน
ใส่เอาออกไปอีก
มันเบิดบ่ พอเลยละ
เอาไปอีก
ถ้ากัน ปลาสมมันเด้สีกลงแหมเอาปลาสมมานำจักโตแน่นิดหน่อย
มา
ว่างอีกก็เดี๋ยวไปขออีกก่อน
เออผสมใส่มันก็แซ่บคือกันกับปลาแดกก็ได้
พวกข่อยก็อยากมานำได้ล่ะ
มันก็ดีไข่ปลาแดกอะมันก็ดีสมปลาลอย
กินหลายคนยังสิแซ่บถ้ากินในหนัง
ยันยางคุณยัน
เดี๋ยวต้องเอาอันนี้เด้อสุดน่ะ
แซ่บ
มาพี่น้องมาเนี่ยตำบักหุ่งมาแล้ว
บ้างนี่ละเออ
นั่นก็ซื้อ
ตำบักหุ่งกับ
จะบ่หันมา
ใส่สมปลาพี่น้อง
แต่เมื่อไรผม มื่อนี่ค่ะ
ปลา
บอกว่ามันยังบ่เป็นผู้ดี
เอาไปได้อยากไปลองเอาไปเด้อ ว่างตางให้ลอง
กว่าสิสีก็คือบ่กล้าสีกปลาแดกบาดนี่โอ้ย
เอาพอเดียวไก่แบ่งให้ข่อยนะ ลองหนึง
กินปลาแดกบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไป
<laughs> กินปลาแดกบ่ได้
คือบ้าขนมจีน
อืม
เพราะแหลมพวกกระเทนจะไปซื้อเขา
หน้าไข่ค่อยดินั้น
ไปมา
ได้ละ
มีหอดไก่ต้มน้ำปลา
ก่อนเอากันนี่ละมาทุกวันก่อนเอาโยนไปนะ
มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ
เอาไปไป
อันนี้สมปลาพี่น้อง
ไปไปไปที่ไหน
เอา บ่เอา
สมปลาเป็นโตเลยสมปลาขาว สีแค่นี้ พี่น้อง โอ้ยมือสี
มาค่ะอายังแค่ตั้งผิด นะค่ะนะค่ะมาค่ะหันหลังมาก็ได้
หันหลังมาหายายสุยหันหน้าไปพุ่น
หันทางเอาไปสิ
หันทางหันไม่หันไม่
ได้ไหมครับ
อวยไปหาเออหันมาอีกหันมาหายายสุยบ้านนี่
โอ้อีดีเด้เข้ากันว่ะ มันคล้ายๆปลาแดกแต่ว่ามันบ่เข้มนะ สมปลากับตำหุ่งพี่น้อง
ไอ้เจ้าเนี่ยไปหาตาสักตายันที่ละถอยไปเอ๋มาหาผัวไม่เนี่ยมัน
ตะซัก
นั่งกับพยานก็นั่งด้วย
ตะยัน
จังล่ะ
เฮ็ดหยังกันอยู่บ่ต่อหน้าต่อตา
จังล่ะจะเขา
เนี่ยมันนี่ เพื่อนที่ไร เนี่ยผู้บาสหน่อยดังเลย
สีกระแดกให้
เนี่ยมันน่ะกูเห็นมึง
สีกระแดกให้ปานนี่เฮ็ดอุ้ยลืม
อย่าอย่า
เกือบล้านแล้ว
เป็นไหนคุกเอาใส่กันเด้อมันจะหวานผดวะ
ไป
พวกระบาดลั่น
คนใจกัน
อ่าสูงๆ ปากสูงๆ เฮ็ดเส้นข้าวปุ้นยาวๆ
พยาเริ่มดังเลย ใครพี่น้องใคร
<laughs>
เขาจะมา เออเขาจะมา ลงไปเอาน้
แซ่บพี่น้องแซ่บตำบักหุ่งข้างหนองสระ
เอาใช้น้ำตาลให้หมูเต่าได้มันบ่ใส่เด้
บรรยากาศร้อนๆโอ้มันสุดยอดดีพี่น้องมื้อนี้
เขาพูดริมสระ
นั่งข้างนอกเลย
อ้าว
โอ้ <laughs> จำยากใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
คนไทย
โอ้ส้มปลาคือแซ่บแต่ว่า ส้มปลากับตำบักหุ่งไหม
อยากบ่ได้
ไม่เหลือเด้อ นี่น่ะเอาบ่กระถินน่ะ
อยากได้อยู่นะ
เอามาถือ
เจ้าบอกว่ากระเทียมท่วมมาฝากป่าเนาะ
ำนั่งกินนะที่ไหนล่ะ
ฮะ ลืมบ่
ไม่ได้คิดว่าปะนั่น
ก็ยังว่ามันหลังพัดลมตัวเดียวมันหลังคนเดียวน่ะ
กระเทียมโทนขึ้นเครื่องบินมากเลย
หัว
เทียมโทนเชียงใหม่ อืม
เจ้าได้ยังอยู่บอกว่าจะไม่จังยิน
อืม
เราก็ยังเรื่องความโลก
ถ้าให้ลูกที่บอก
ได้ยัง
ละ ที่มึงเจ้ากู
เนาะ แล้วเธอหน้าเอารถปิกอัพไปวะ
ทำความสะอาดออฟฟิศกับยกโต๊ะยกกาดยกกระทะมาล้างความกูเป็นยังไง
น่าอะไรพี่อาไปตลาดอะไรอุ้ย
ของฝากในตลาดแหม่โคตรดี
เวลาเบิดมือมึงไก่กูเฮ็ดแล้วก็
เครื่องบินก็เอามาได้ขันจะมีเงินน่ะ
กูเฮ็ดเช้ามึงก็มาเช้า บ่าย 3 โมงครึ่งก็กูว่าปิด
โหลด
มาได้จังได้
เอาผ้า
โหลดเอา
เอาผ้าตัวเพื่อนไปซัก
เอาไปใส่ใต้ท้องเครื่องไหม
แบกพัดลมมาล้างความไปมึงเป็นจังไดสว่างสิ
พี่น้อง
ตายมันเรียนตลาด
มึงเฮ็ดตัวอย่างอย่างบ่ได้เฮ็ดหยัง
แม่ ใจ แม่ให้หนูพักบ้างเถอะมันวาง
เขาหองเขาอีหยังมันเอามาล้าง
เออ บ่ไม่เห็นบ่ได้บ่เนี่ย
สวยซ้ำ
ผู้ใดเปะ
มันไม่เห็นบ่ได้ไปดูอีบอลมันดีใจแม่ให้หนูพักบ้างเถอะมันมาให้หนูเล่นบ้าง
มันพักปาก
เข่ามันก็หือ
น้ำ
ป่วยมาล่าง เรากินหน่อยปอน ซื้อเอา
แต่ว่ามึงอย่ามาเฮ็ดตอนเวลาป่าเฮ็ดงานว่า
เป็นหยังย่ำใจกิบบอกพื้นคนเป็นหยัง
เอาอะ
เดี๋ยวเขาตัดอยู่
สามจัง แล้วเราไปเบิ่งคลิปนี้แล้วเดี๋ยวนี้
พี่น้องเอ้ย
หน้ากับหน้า
ว่าจะจับกล้องขึ้นบอกเพื่อนคนบ่
เราเพื่อนผู้ตายกัน
ช่องนี้เป็นจังได๋ช่องนี้
ไปเที่ยวผมก็ซื้อของมาฝาก
โอ้ยจักสิเอาหยังไหนใส่มา
น่าจะเปลี่ยนส่องไหม คือส่องแบบว่าบึ้งคน
วาง เนาะ แม่นดีๆเนาะฝ่ายเนาะ สิปังก็หนีแล้วเนาะ
เออเขาจะดัง
เป้
เขาจะดังดัง
เขาจองตั๋วไปกลับจองเครื่องบินไปกลับป่านนี้เวลามันเห็นมันขึ้นเครื่องขึ้น4:40 มุกข่อยมาเช็คอิน4
เออ
โมง โทรไปถามมันมาเลยเวลามาตั้งนานแล้วตกเครื่องไม่รับผิดชอบนะมันว่า
เอา
เออ
เล่นไพ่เนี่ย
เอามานี่พ่อมุกข่อยเขาไปในหม่องไอ้หม่องสแกนนะ มันมาอุ้ยยังไม่มีเลยไม่เห็นเครื่องตัวนี้นะไม่เห็นตัวนี้นะ มันน่ะขึ้นหน้าจอแม่
เขาจะขึ้นได้อันนี้เขาอยู่
เออมันน่ะขึ้นแน่นี่อยู่เขาก็แลนรับอีหารับ
แม่
ไอ้คน <laughs> ไอ้คนนั่นแม่ไอ้คนรับเบอร์รับสายแม่
ก็สิได้ซื้ออีกแล้วหม้องคำว่า
ไอ้คนรับสายนะว่าตกเครื่องไม่รับผิดชอบนะ
คุณค่ะ
คุณค่ะ
พูดเพราะๆสิพูดบ้างช่องนี้
แยนหูรับรับใหม่
จ้าพี่น้อง
ปัจจุบันไปแล้วเพราะว่า
ค่ะ
มันเลยเวลาเช็คมันเลยเวลาเช็คอินตั้งนานแล้วคุณไม่ทำอะไรอยู่ถ้าตกเครื่องไม่รับผิดชอบนะ
ก็ตอนข่อยเครื่องดีเล่เขาอันนี้เด้
ปลาส้มเลยพี่น้องมันปลาแดก ส้มปลาไหมส้มปลา
มีหนังสือแจกมาหา
สวยสมปลาบ่ได้
ขาวไหม
จ้าว่า
บ่สวย
ให้ไปเที่ยวบินฟรีได้เลยเที่ยวนึง
ส้มปลาแซ่บแซ่บพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งไหมส้มปลาเป็นโตไหม
ไม่มีปัญหาเลย
ยก จะบอก
โจ๊กปลาแดก ไอ้เก่า กินน้ำกันได้หลายคนก็แซ่บตัวพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณจ้ะ ขอไม่เดี๋ยวหันน้ำขวดเดียวบอกว่าอะไร
มาเด้ อกิน
อ๋อไปยัง
ส้มตำ
แล้วก็แจกบ่แจกอยู่นี่ก็บ่แจกทั้งไปทั้งกลับบ่แจกเลย
แล้วแม่เขาเจ้าเลยบอก
เจ้าเหรอนะ
เอาตัวฉีกแนวไหนคือฉีกกินท่านเนี่ย
น้ำซื้อๆกับเรียกเนาะ
เออหน้าแม่เขาก็แจก ว่าเขาไม่ตั้งเขาเจ้ากับขนมมายันเนาะ
บ่แจกบ่แจกเปะ
ได้อะไรจากแม่เป้
บ่คือไปอุบลเนาะ
ได้ขนมได้น้ำ
ไปอุบลได้ขนมก็กินขนมกินน้ำ
น่าไปกูมือว่าอะไรแล้ว
ทั้งขนมทั้งน้ำ บอกพื้นซ้ายกันอย่างนี้แบบนี้
บ่ได้ที่ดี
เป็นแต่นายเนาะช่องนี้เนาะ
มันไม่ได้ขายขายเฮาขายน้ำขายน้ำปั้นขายกาแฟห่อนกาแฟเย็นอีหยังมัน
กาแฟนี่ผมไม่เกี่ยว
แก้วละ 100
ละหกละร้อยคุณบอกว่า
เออแก้วละ100กระเด็นเดี๋ยวคนกินกาแฟทั้งเครื่องบิน
ป้าประมาณเท่าไหร่ชั่วโมงหนึ่งปะ
ชั่วโมง10 นาที
ชั่วโมง10 นาทีตอนไป
ตามกันก็ไปอุบล
ตอนมาชั่วโมง20
วนไปชั่วโมงเดียว
เดี๋ยวชั่วโมงเดียว
ตอนมากับตอนไปคือบ่ซ้ำกันวะ
เว้ากันมาหันแล้วอยู่ก็ไอ้ปลายหอดดอนเมี่ยงน่ะเอ้า ไว้
นั่งว่าพวกไปส่งอ่ะ ถ้าแต่หอดบ้านอยู่พวกมากเสียหอด
ฮอดกรุงเทพแล้ว
แต่ว่าเชียงใหม่ไกลอีหลีนั่งจนลืมข้าวอยู่
ยังจะพูดตอนมากค่ะจนเราคนตกสาร
บ้านนี้อัน นั่งแท็กซี่จากสนามบินมันบวก50บวกค่ากระเป๋า
อืม
3 ใบ 20 บาท
อันนี้หน่อยไม่หวานใจ
ตำหุ่งกับปลาส้มพี่น้องเอ้ย ส้มปลาขาว
เนาะเออ
ขาวสอย
เออ
กินหมดยัง
มันบ่มีมือสิมาอยู่บ้านเนี่ยมันจนให้
ก็ยำยัง ดูลมปลาไป ลมปลาตำหุ่งเข้ากัน
เขากินเป็น
มันเป็น
ว่าเป็นขนาดแม่กินเขาก็กิน
สมๆ
ไอ้เติร์นไม่ได้กินเป็นเลย
เปรี้ยวๆจังหน่อยโอ้แซ่บ
ไปที่ที่ข่อยไม่ได้ตำมาคง
กินอยู่ตำไทย
พี่น้อง
มากแต่น้อยๆ
กินตำไทยเหมือนกันเลยนะ
มาอันแม่อย่างวิเชียน ว่าเพราะว่าเป็น เออ อยากกินอันนั่งกุดก็ว่าอยากกินล่างมุดล่างมุดอยู่จ้า
ใจอย่างไปน้อง
ว่าคุณไปหาว่าตั้งใส่หรอ
บายก็บอกว่าอย่างนี้
เออครับ
อืม
พวกแบบแค่อย่างนี้มันยังเบา ความกว้าง
น้องนั่งวง
มันไหนนี่
โหดโหด
ไปซื้อแผ่นซีดีมาแมันบ่ซื้อไปซื้อมาน้ำเสามา
โหด โหดโหด
แม่เอ้า ว่า แม่มันว่าเอิ้นกันเอาไปมึงพูดเหรอ เออมันว่า มันบอกเล่าน้ำการ์ตูนอันท่อมกับเจอนี่ ไปใส่มือนี่มันถามก่อนเฮ้ยมึงเว้าได้ก็ว่าจังซี่
มีผักแล้ว
ไป เออสิไปส่งตำข้านส่งตำไม่ใช่ป่าบ่มา เออถ้าไปเงี้ยนจนงงอ่ะเอ้าคือว่าได้เขาว่าไง เอออี
มากินตำบักหุ่งที่แล้วเลยนะซื้อมาได้ไหม เด็ดเด็ด
ใจเย็นใจเย็นนะแก
กินกับน้ำก็ได้
ยางเวลาที่ไหนเจ้ยางเวลาเขาแบบนั้น
เดี๋ยวหน้าบอกน้ำเปล่าใหม่แล้วคน บอกคนที่อยากเป็นแม่แม่
เออไหนยางเวลาเขา
นั่นแหละมามาเลย
โอ้ยไปมากบอกจะกินอะไรลูกหมูกระทะไหมไม่เอาเอาส้มตำอ๋อ
เป็นหนัก
เด็กแม่ตั้งหน่อยอยู่ พ่อใหญ่บ่อยู่ไอ้ปลูกพ่อใหญ่บ่แข็งแรงบ่ปลูกพึ่งต่ำนี่เราปีนี้
ฮะ
บ้านบ่อยหนักบ้านไหน ต้องหาซื้อเรื่อยๆ
เออต้นกาไม่ถูก
จะได้สายว่างหน่อยก็ไม่เกี่ยว
อ่ะ เริ่มด่าฟาร์มเขาอยู่ไหวโอ้ยดกเป็นดก
นี่มันมาเปิดพวกเรา
เพราะว่าเป็นปุ่มเป็นปุ่มแล้วมันก็ยังบักหุ่ง
แนน
คือฮอนแลนด์
แนนดูจังสันเต้
มันขัดกัน
คุณยายเอง
เขาเอามาตำมือนี่แหละ
ต้องมาบ้านมาใกล้
เยอะเองว่ะ
อืม
มันเป็นไม้หัวอย่าง
หัวเขา
ขึ้นไปดาดฟ้าเป็นปุ่มเป็นปุ่มเลยนะ
ก็ปลูกไปต้นไม้
แต่หัวเรา เราตัวนี้เอามาพี่ตำหน่อยเถอะ พี่เอาเหรอเอา เอิ้นดาดฟ้าตรงนี้ดาดฟ้าคนเดียว คุณยังไปเที่ยวมันหรอ
หยอดไปสิเนาะ
ถึงไงเนาะ
เอาหมาไม่ได้ นี่มัน ไม่เกรงใจ
มันกระเทือนมันกระเทือนเท่อยู่มันหลายอยู่ตอนเป็นกระเทือนเพราะว่าจะเด็ดป้าอยู่
ป้าน่ะสิไปกลัวเขากลัว
เอิ้นไปที่ถั่วเขาถั่ว
เสียง
เออเขาตำมาหุ้งเนี่ยจะไปกลัวเขากลัว
มันก้อนละเนาะ
ก็บอกว่าตำมาไว้ให้ซื้อๆมากินตะกอน
มันยังแก่
เออ
ก็ไม่หมุนมาแก่ไม่อ่ะ
น้ำก็เลยน้ำ
ดึงออกไงอะ
ก็บ่จ่ายแล้ว
ได้บ่ล่ะ เฮ็ด
อืม
บ่ได้ตังค์มัน
มากินน้ำเลยเท่
เอาที่แพ็คร้อยบอก
บ่เอาน้ำอีกเนี่ย
เมื่อแล้ว
ในตู้เย็นนู้นอ่ะ
ไม่ควรหน่อย
ว้าวพี่น้อง
มาเกิดเต็มหลังเราจะเอามาแจกกันสอง
กินได้อ่ะ
น้ำเพิ่นมีอยู่ข้างหลัง
แพ็คสองแพ็คของเรา
แซ่บ
ถึงไปไว้บ้านก็แจก
กว่าจะเปิดแล้ว
เออเอามาต้นไป
เอามา
เนี่ยก็คือ
มันอยู่ข้างนี้ด้วยว่ะ
เพราะที่มันไปส่งไปซื้อเครื่องละ10
ใส่บ้าน
บาท
แรงเจ้าอะไรนะ
ในออฟฟิศซื้อขวดน้อย
ของอยู่ใส่บาท ได้ไม่ได้
ไม่ใช่หรอก
บักด้าใส่บักด้า
แต่ย่างมือนึงมือนึงมือนึง
ใส่บักด้า ร้องแพ็ค9 บาท ค่าแซ่บอ่ะ
ถ้าถือ
ข้าวขึ้นไป
อายก ถ้าล้างใส่เขาเถอะ เขาเหมาเลย
แม่ก็ว่ามันของตัวเองคือว่าคืนนะ
วันไหนเลย
ตีแพ็คให้ยกรอบเดียวนั่นแหละ
กูมือ ก็
ยกอยู่ขางละสองอ่ะ
ผู้ใดก็ได้ น้ำพ่อน้ำแม่กับโอ้โห
โอ้ย บ่เฮ็ด อันนี้เขาจ้างก็เฮ็ดไปอยู่
เอาไปไว้หนาห้อง
สองมือเออสองมือตั้ง
ป้าเที่ยแบบผ่าหน้าเดี๋ยวใจมือได้
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้สักนี้ล่ะ คนบ่เพื่อนกันโพด ขอบคุณหลายๆเด้อที่ตามรับชมครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ